เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์แหกโค้งชนประสานงากับรถยนต์บนถนนสายแม่สอดอุ้มผางมีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย คณะศรัทธาวัดมณีไพศาลจัดงานบุญทอดกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จังหวัดตากร่วมกับเทศบาลนครแม่สอดเปิดกาดเซยองสองแผ่นดินไทยเมียนมากระตุ้นการค้าระดับชุมชนรับการท่องเที่ยวในอำเภอแม่สอด สวัสดีค่ะท่านผู้ชมต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวทางสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นเคเบิลทีวีเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดค่ะข่าวแรกสำหรับวันนี้นะคะจังหวัดตากร่วมกับเทศบาลนครแม่สอดค่ะเปิดกาดไซยองสองแผ่นดินไทยเมียนมากระตุ้นการค้าระดับชุมชนต้อนรับการท่องเที่ยวในอำเภอแม่สอดด้วยค่ะ เมื่อช่วงค่ำของวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายสมชัยหัตถยตันติผู้ว่าราชการจังหวัดตากมอบหมายให้นายสุทธาสายวานิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานเปิดกาดเซยองสองแผ่นดินที่บริเวณหน้าศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก โดยดอกเตอร์เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายให้นายธีรยุทธฉันติกุลและนายบรรเจิดลาวัลรัตนากุลรองนายกเทศมนตรีนครแม่สอดเป็นผู้กล่าวรายงานพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดชมรมผู้ประกอบการร้านค้าและประชาชนเข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีครั้งนี้กว่า หนึ่งพัน คนอันเป็นการเปิดกาดเซยองรองรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ เอ อี ซี ให้เป็นศูนย์กลางและประตูการค้าการสืบสานวัฒนธรรมแห่งอาเซียนบนเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจสายตะวันออกสู่ตะวันตก East West Economic Corridor ที่นครแม่สอดเป็นศูนย์กลางอีกทั้งยังรับเทศกาลท่องเที่ยวช่วงไฮซีซั่นในช่วงฤดูหนาวนี้ซึ่งในงานจะมีการแสดงศิลปะและวัฒนธรรมท้องถิ่นของทั้งไทยและเมียนมาอีกด้วยในการนี้ตามที่จังหวัดตากโดยนายสมชัยหัตถยตันติผู้ว่าราชการจังหวัดตากนายหล่วยกัวอู่ผู้ว่าราชการจังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมาดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดพร้อมคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดหัวหน้าส่วนการงานและพนักงานเทศบาลนครแม่สอดประชาชนในเขตนครแม่สอดได้ร่วมกันจัดงานกาเซยองสองแผ่นดินขึ้นตามนโยบายเปิดแหล่งท่องเที่ยวที่ผู้ว่าราชการจังหวัดตากมีดำริ ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมการค้าขายระดับชุมชน สร้างงานสร้างรายได้ให้กับประชาชนทั้งสองแผ่นดิน สร้างความสัมพันธ์บ้านพี่เมืองน้องแม่สอดเมียวดี ผลักดันการค้าชายแดนในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก และกระตุ้นการท่องเที่ยวของอำเภอแม่สอด สำหรับกาดเซยองสองแผ่นดินเป็นความร่วมมือกันสร้างสรรค์กิจกรรม ที่ให้เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม วิถีชีวิต และอาหารพื้นเมืองของสองแผ่นดิน ผู้ที่มาเดินเที่ยวชมภายในงานจะได้พบกับร้านค้าร้านอาหารมากมาย กับบรรยากาศที่สบายๆ พร้อมรับชมการแสดงจากนักเรียน นอกจากนี้ยังได้สักการะสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองแห่งหนึ่งของอำเภอแม่สอด เพื่อความเป็นสิริมงคล พร้อมทั้งได้พักผ่อนในสวนรับลมหนาว ซึ่งกาดเซยองสองแผ่นดินจะเปิดให้บริการทุกเย็นวันเสาร์ตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไป สำหรับผู้ที่สนใจนำสินค้ามาจำหน่ายในบริเวณกาดเซยองสองแผ่นดิน สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอด ในวันและเวลาราชการ
เข้าไปอีก
อะ
โอเคค่ะ
เอายัง เอานะครับ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ ตอนนี้นะครับกาเซยองสองแผ่นดินนะครับได้เปิดศักราชของการค้าขายให้กับพ่อแม่พี่น้องชุมชนในเขตเทศบาลนครแม่สอดแล้วก็ห้าอำเภอซีกตะวันตกจังหวัดตากรวมถึงพี่น้องทางฝั่งเมวดีด้วยนะครับ
ในวันนี้นะครับกับนโยบายของท่าน รัฐบาลแล้วก็นโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับที่ต้องการให้ประชาชนพ่อแม่พี่น้องนะครับในทุกหมู่เหล่าแล้วก็ทุกพื้นที่นะครับได้มีอาชีพมีรายได้แล้วก็มีการดำเนินงานเกี่ยวกับเรื่องการ สินค้าต่างๆนะครับที่อยู่ในพื้นที่ออกมาจำหน่ายเพื่อให้ประชาชนโดยทั่วไปได้มาซื้อนะครับแล้วก็มาชมแล้วก็มาช็อปเอากลับบ้านไปนะครับวันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็พยายามผลักดันนะครับหลังจากที่มีการผลักดันเรื่องการ นั่งยองที่จังหวัดตากไปแล้วที่ริมปิงนั้นก็ประสบความสำเร็จวันนี้เราก็เลยมาเปิดใหม่ที่นี่ก็คือกาดเซยองที่หน้าในเขตอนุสาวรีย์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชแห่งนี้ก็เพื่อต้องการที่ทำให้เกิดความคึกคักนะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดการที่ทำให้ประชาชนพ่อแม่พี่น้องนะครับทั้งสองฝั่งก็คือฝั่งไทยก็คือจังหวัดอำเภอแม่สอดก็ฝั่งเมวดีก็คือพม่านะครับได้มีการเชื่อมสัมพันธ์แล้วก็มีการเปิดตลาดร่วมกันก็บางครั้งไม่แน่นะครับต่อไปถ้าเกิดตลาดตรงนี้ติดเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็อาจจะเชิญทางฝั่งพม่านะครับเข้ามาขายของโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้เขาติดต่อมาครับพวกของทะเลนะครับอาจจะเอาของทะเลเข้ามาจำหน่ายเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนในเขตนครแม่สอดเขตตำบลแม่สอดแม่ปะหรือเขตอำเภอต่างๆที่อยู่ในบริเวณนี้นะครับได้มาเลือกซื้อนะครับของต่างๆมามามากมายเพื่อเราจะได้นำไปกับปรับใช้แล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับประชาชนและพ่อแม่พี่น้องในเขตบริเวณแถวนี้ด้วยครับขอขอบคุณมากครับ คงจะต้องจัดต่อไปนะครับเราคงจะไม่จัดครั้งเดียวนะครับต้องมีการจัดต่อไปต่อไป
Sister City นะครับ การสถาปนาบ้านพี่เมืองน้องระหว่างจังหวัดตากกับจังหวัดเมียวดีของเมียนมานะครับ
โรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพศาลจัดการประชุมผู้ปกครองระดับภาคบังคับภาคเรียนที่สองประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพศาลมีการจัดการประชุมผู้ปกครองนักเรียนระดับภาคบังคับภาคเรียนที่สองประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดเป็นประธานเปิดการประชุมพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดสมาชิกสภาเทศบาลให้การต้อนรับผู้ปกครองนักเรียนระดับภาคบังคับประถมหนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่สามที่เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้อย่างมากมายโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพศาลได้ยึดหลักการบริหารจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วมซึ่งผู้ปกครองเป็นผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียของโรงเรียนในการขับเคลื่อนการศึกษาให้เป็นไปตามเป้าหมายที่ได้กำหนดไว้การประชุมผู้ปกครองของนักเรียนเป็นสิ่งที่สำคัญในการสร้างความเข้าใจอันดีระหว่างผู้ปกครองกับทางโรงเรียนให้ผู้ปกครองได้รับทราบถึงการบริหารจัดการศึกษาของโรงเรียนวัตถุประสงค์เป้าหมายแนวทางการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนการวัดผลประเมินผลตลอดจนความร่วมมือในการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพุทธศักราช สองพั ห้าร้อยสี่สิบสอง ปัจจุบันผู้ปกครองนักเรียนส่วนใหญ่ยังเข้าใจหลักการเรียนการสอนตามหลักสูตรการจัดการศึกษาระดับภาคบังคับไม่ชัดเจนมากนัก เพื่อให้ผู้ปกครองได้มีความเข้าใจอันดีกับโรงเรียนในด้านกระบวนการเรียนการสอน การจัดการศึกษาและสภาพปัญหาต่างๆที่เกี่ยวกับนักเรียน โรงเรียน และสามารถแก้ไขปัญหาและพัฒนาบริหารจัดการศึกษาให้สอดคล้องกับความต้องการของชุมชน และนำข้อเสนอแนะไปแก้ไขตามความเข้าใจที่สอดคล้องกันในโอกาสต่อไป โรงเรียนจึงได้จัดให้มีโครงการประชุมผู้ปกครองในครั้งนี้ขึ้น คณะศรัทธาวัดมณีไพรสนจัดงานบุญทอดกฐินประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ คณะกรรมการร่วมกับคณะศรัทธาวัดมณีไพรสนร่วมกันสืบสานประเพณีจัดทำงานบุญทอดกฐินสามัคคีวัดมณีไพรสนเขตเทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดโดยมีกำหนดการวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนในช่วงเช้ารวบรวมองค์กฐินและรวบรวมจตุปัจจัยเครื่องไทยธรรมพิธีถวายข้าวสารอาหารแห้งพร้อมร่วมแห่องค์กฐินสามัคคีไปรอบตลาดนครแม่สอดช่วงบ่ายจะเป็นพิธีทอดกฐินซึ่งคณะกรรมการและคณะศรัทธาวัดมณีไพรสนได้พร้อมใจกันจัดให้มีการทำบุญทอดกฐินสามัคคีขึ้นตามประเพณีที่ได้ยึดถือปฏิบัติกันมาเป็นประจำทุกๆปีซึ่งเป็นโอกาสที่ดีของชาวพุทธศาสนิกชนที่จะได้ประกอบการบุญการกุศลเพื่อเป็นหลักฐานมั่นคงในพุทธศาสนาโดยทางวัดมณีไพรสนเป็นวัดที่อยู่ในพื้นที่เขตเทศบาลนครแม่สอดและทางวัดมณีไพรสนได้ดำเนินการก่อสร้างศาสนสถานแต่ยังขาดปัจจัยทางคณะศรัทธาต่างก็ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีในครั้งนี้เพื่อนำไปก่อสร้างศาสนสถานต่อไป
ท่านจะถามว่าสมัยก่อนที่สู้รบในสนามรบไม่ใช่อะไรนี่นะครับ นี่นะครับฝีไม้ลายมือนะครับเชิญไหนที่ต่อสู้ศัตรู นี่นะครับที่คือแผ่นดินล้านนานะครับได้อยู่นะครับกับประเทศไทย เราไปดูผู้นำสมัยก่อนก็จะสู่ต้องมี นามนะครับทหารต้องมีฝีไม้ลายมือในการปกป้องการปกป้องนั้นจะต้องมีการฝึกปรือเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์
โรงเรียนสรรพวิทยาคมค่ะ จัดกิจกรรมการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษ เฉลิมฉลอง หนึ่งร้อย ปี ศักดิ์ศรีสรรพวิทยาคมค่ะ ที่สนามกีฬาโรงเรียนสรรพวิทยาคม เขตเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก นายสุทธาสายวานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษ เฉลิมฉลอง หนึ่งร้อย ปี ศักดิ์ศรีสรรพวิทยาคม พร้อมกล่าวให้โอวาทกับนักกีฬา นายสมศักดิ์เลิศรัตนพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนสรรพวิทยาคมเป็นผู้กล่าวรายงาน พร้อมด้วยคณะครูบุคลากรของโรงเรียน และประชาชนผู้ที่สนใจต่างเดินทางมาชมการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษในครั้งนี้กันเป็นจำนวนมาก โดยฟุตบอลทั้งสองทีมที่ทำการแข่งขันในครั้งนี้ได้แก่ ทีมอดีตนักฟุตบอล ทีมชาติไทยและเพื่อน ซึ่งมีนายจีรวัฒน์มงคลจุฑาเศรษฐ์หรือสจชัยร่วมทีมด้วย ส่วนทีมที่สองได้แก่ทีม วี ไอ พี แม่สอด ซึ่งมีหลายหน่วยงานในเขตพื้นที่อำเภอแม่สอดเข้าร่วมในครั้งนี้ ที่นำทีมโดยดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด ซึ่งนายพันธาอินประธานคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนสรรพวิทยาคม เป็นผู้มอบของที่ระลึกร่วมกับนายสมศักดิ์เลิศรัตนพันธ์ผู้อำนวยการโรงเรียนสรรพวิทยาคม ให้กับนักฟุตบอลทั้งสองทีมที่เข้าร่วมแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษในครั้งนี้โดยก่อนการแข่งขันได้มีการแสดงที่น่าสนใจหลายอย่างเช่น การแสดงของนักเรียนโรงเรียนสรรพวิทยาคม ชุดเป็นหนึ่งไม่พึ่งยาเสพติด การแสดงโชว์ความสามารถของสุนัขดมกลิ่นสงคราม จากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่สี่ หรือชกรสี่ และในช่วงการพักครึ่ง ระหว่างการแข่งขันนัดพิเศษยังมีการแสดงเดาะบอลจากคุณปิยะ ชื่นสกุล ลูกหลานคนแม่สอดแชมป์เดาะบอลแห่งประเทศไทย และการแสดงจากวงโยธวาทิต นาฏศิลป์ของโรงเรียนสรรพวิทยาคม บรรยากาศการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษในวันนี้เป็นไปด้วยความสนุกสนาน และยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กและเยาวชนจากโรงเรียนต่างๆมากมายในพื้นที่อำเภอแม่สอด
โดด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  เอาไม่เอาแล้วร้อนหลวยกูไม่เอา
น้องเขาบอกว่าเขาร้อนนะครับ
โอ้โหมันร้อนมันร้อน ผมก็หนีเหมือนกัน อ่าเว้ยอ้าว
ขอเสียงปรบมือดังกว่านี้นะคะสำหรับคุณปิยะชื่นสกุลค่ะ
ครับก็ต้องขอบคุณนะครับ น้องปิยะชื่นสกุลนะครับแชมป์ดอกบอล <coughs> ของประเทศไทยและก็รองแชมป์โลกนะครับ ซึ่งวันนี้น้องเองก็เป็นลูกหลานของชาวแม่สอดนะครับเพราะมีคุณลุงเป็นคนแม่สอดนะครับ แล้วต้องขอขอบคุณท่านสจจิรวัฒน์มงคลจุฑาเศรษฐ์นะครับสจชัยนะครับซึ่งประสานงานกับผมมาตลอดนะครับซึ่งเกิดในงานนี้ต้องขอเสียงปรบมือให้กับสจชัยเพื่อนผมอีกทีครับ นี่ครับสจชัยคนนี้นะครับที่ประสานมาสี่เดือนเต็มกับผมครับ แล้วก็ขอขอบคุณผู้อำนวยการสัพพิยาอีกเสียงปรบมือให้ท่านหน่อยครับผู้อำนวยการนะครับผู้อำนวยการครับ
ด้านบนนะครับท่านผู้อำนวยการสมศักดิ์เลิศรัตนพันธ์นะครับ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณผู้อำนวยการ แล้วก็ขอบคุณรองผู้ว่าผู้ผู้ว่าการจังหวัดตากครับปรบมือให้ท่านหน่อยครับท่านท่านอยู่บนครับนะครับรองผู้ว่านะครับ
ท่านอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากนะครับท่านพันธาอินครับ
อ๋อครับขอบคุณครับ นะครับขอบคุณขอบคุณพี่ต้นนะครับพรหมินทร์ ทศชัยนันท์นะครับนายกสมาคมอดีตนักบอลทีมชาติไทยขอบคุณพี่นิวัฒน์ศรีสวัสดิ์นะครับอดีตนักบอลเอ็นนะครับท่าน เป็นเพื่อนกับท่านพลตำรวจเอกชิดชัยสถิตนะครับเป็นพี่ที่ท่านเสริมศักดิ์พงษ์พนิษฐ์เคารพมากที่สุดนะครับท่านเป็นศิษย์เก่าอำนวยศิลป์นะครับแล้วก็เป็นผู้ประสานงานของอำนวยศิลป์ทั้งหมดครับขอเสียงปรบมือให้กับพี่เส พี่เสือใหญ่นะครับเสือใหญ่นะครับปรบมือให้หน่อยนะครับ
เกิดอุบัติเหตุบนถนนสายแม่สอดอุ้มผางค่ะ รถจักรยานยนต์ประสานงากับรถยนต์เก๋ง มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุหนึ่งรายค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่สอดพร้อมหน่วยกู้ชีพกู้ภัยอำเภอแม่สอดนำกำลังไปตรวจสอบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกับรถยนต์มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุหนึ่งรายโดยเหตุเกิดบนถนนสายแม่สอดอุ้มผางช่วงทางโค้งหลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบหก หมู่ที่ สาม บ้านม่อนหินเหล็กไฟ อำเภอแม่สอดจังหวัดตากโดยที่บริเวณทางโค้งของถนนพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าสีดำแดงหมายเลขทะเบียน หนึ่งกไก่คละคัง หกหนึ่งแปดเจ็ด สุโขทัยจอดพลิกคว่ำอยู่ข้างถนนสภาพรถพังยับขาดสองท่อนชิ้นส่วนกระจัดกระจายเต็มถนนห่างจากรถออกไปประมาณ ห้า เมตรพบศพนายพนมตะดิดอายุ สี่สิบ ปีเป็นคนขับรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวนอนคว่ำหน้าจมกองเลือดสภาพศพแขนและขาหักศีรษะยุบเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุห่างกันเล็กน้อยพบรถยนต์เก๋งยี่ห้อโตโยต้าสีขาวหมายเลขทะเบียนกไก่ททง แปดสี่หกสาม พิษณุโลก จอดพุ่งชนติดกับเสาหลักกิโล ข้างถนน สภาพรถด้านหน้าพังยับ ภายในรถพบตัวนางสาวรุ่งรัตน์ ทิโน อายุ ยี่สิบสาม ปี ซึ่งเป็นผู้ขับขี่รถยนต์คันดังกล่าวไม่ได้รับบาดเจ็บ แต่อยู่ในอาการที่ตกใจสุดขีดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จากการสอบถามเบื้องต้นทราบว่านายพนมผู้เสียชีวิต ช่วงค่ำได้ไปดื่มฉลองที่ร้านอาหารในเขตอำเภอแม่สอด จากนั้นได้เดินทางกลับบ้านพัก โดยที่ไม่ได้สวมหมวกกันน็อกและขับรถมาด้วยความเร็ว พอมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้ง รถเสียหลักควบคุมไม่ได้ จึงทำให้เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ขึ้น รับชมภารกิจเพื่อประชาชนของเทศบาลนครแม่สอดค่ะ
เทศบาลช่วยรับงานปกครองท้องถิ่นเพื่อสังคมประชาทั้งสิ้นมีชีวิตสุขสันต์ทั่วไป ปรับปรุงเมืองให้ประเทืองและงามวิไลบ้านอาคารหนทางน้ำไฟเรื่องรุ่งไกลนักหนา เทศบาลช่วยรับงานมากมายหลายด้านเกิดหรือตายวุ่นวายย้ายบ้านเทศบาลต้องรับแจ้งมา เราทำการอานามัยพร้อมไปทุกคราเพื่อนครวิวัฒนาเป็นขวัญตาชนไกลๆเทศบาลคือบันไดของการปกครองตามคันลองแห่งวิถีประเพณีประชาธิปไตย เพื่อฝึกฝนพลเมืองให้จำฝังใจ ด้วยการรับงานทำไปเพราะตนเองได้เป็นสำคัญ มีผู้แทนเขตของเราเข้าไปพร้อมสิ้นรวมรับงานปกครองท้องถิ่นนำธานินสุขสันต์ทั่วไป เทศบาลก็คือเรานี่เองสำคัญเทศบาลนี่จึงสำคัญจงพร้อมกันคอยร่วมมือ เทศบาลช่วยรับงานปกครองท้องถิ่นเพื่อสังคมประชาทั้งสิ้นมีชีวิตสุขสันต์ทั่วไป ปรับปรุงเมืองให้ประเทืองและงามวิไลบ้านอาคารหนทางน้ำไฟเรื่องรุ่งไกลนักหนา เทศบาลช่วยรับงานมากมายหลายด้านเกิดหรือตายวุ่นวายย้ายบ้านเทศบาลต้องรับแจ้งมา เราทำการอานามัยพร้อมไปทุกคราเพื่อนครวิวัฒนาเป็นขวัญตาชนไกลๆเทศบาลคือบันไดของการปกครองตามคันลองแห่งวิถีประเพณีประชาธิปไตย เพื่อฝึกฝนพลเมืองให้จำฝังใจ ด้วยการรับงานทำไปเพราะตนเองได้เป็นสำคัญ มีผู้แทนเขตของเราเข้าไปพร้อมสิ้นรวมรับงานปกครองท้องถิ่นนำธานินสุขสันต์ทั่วไป เทศบาลก็คือเรานี่เองสำคัญเทศบาลนี่จึงสำคัญจงพร้อมกันคอยร่วมมือ
หมดเวลาของการรายงานข่าวในช่วงนี้แล้วค่ะ ท่านสามารถรับชมข่าวได้ในช่วงต่อไปตั้งแต่ แปดนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบแปดนาฬิกา และ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ และสามารถรับชมข่าวย้อนหลังได้ที่ เฟซบุ๊ก สำนักข่าวนครแม่สอดค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันการศิรีวิมุกตายน ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ